พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรานะคะ มีสร้อยคอสองกษัตริย์ค่ะ พร้อมกับจี้เพชรนะคะ จะมารีวิวให้แม่ๆรับชมกันค่ะ โดยสร้อยคอเส้นนี้นะคะ จะมาเป็นงานสองกษัตริย์ค่ะ ซึ่งก็คือจะเป็นงานเงินแล้วก็งานทองค่ะ รวมกันอยู่ในเครื่องประดับชิ้นเดียวกันเลยนะคะ และสำหรับจี้ค่ะ จะมาเป็นดีไซน์ทรงกลมค่ะ เราจะประดับแต่งเพชรมาให้ในบริเวณขอบๆรอบๆค่ะ และลายตรงกลางนะคะ จะมาเป็นลายสานค่ะ ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องประดับไทยเลยนะคะ และสร้อยคอเส้นนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับตะขอที่มาเป็นลักษณะของตัว เอ็ม แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งจะถือว่าเป็นตะขอสำหรับสวมใส่กับจี้ ได้อย่างถูกต้องตามแบบฉบับเครื่องประดับไทยเดิมเลยค่ะ และสร้อยคอนะคะ จะมาในดีไซน์ทรงกลมอีกเช่นเคยค่ะ โดยเราค่ะจะสลับมาให้ระหว่างตัวเรือนสีเงิน แล้วก็ตัวเรือนสีทองค่ะ ผสมผสานกับลวดลายต่างๆนะคะ มาให้อย่างสวยงามแล้วก็ลงตัวมากจริงๆค่ะ โดยเรานะคะจะขัดแต่งเงามาให้อีกด้วยค่ะ เวลาสวมใส่นะคะ รับรองได้เลยค่ะ ว่าใครเห็นเป็นต้องทักเป็นต้องมองอย่างแน่นอนค่ะ และสร้อยคอเส้นนี้นะคะ ทางเรายังออกแบบมาให้มีขนาดหลากหลายไซส์เลยค่ะ จะมีความยาวความสั้นนะคะ ตั้งแต่ สิบแปด นิ้ว ไปจนถึง ยี่สิบสี่ นิ้วเลยค่ะ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แอดมินของเราพร้อมให้คำแนะนำ และสินค้าของเรายังจัดส่งให้ฟรีทุกชิ้น พร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจอีกด้วยค่ะ และยังแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสดให้อีกด้วยนะคะ ส่วนช่องทางการชำระเงิน สามารถชำระเงินปลายทางได้เลยค่ะ โดยไม่บวกเพิ่มให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย